วันนี้มาคนเดียวอีกแล้วครับเหมาลานอีกแล้วนะครับที่ ศิลาริน แคมป์กราวนะครับแต่ผมก็มาอยู่ในโซน มินิแคมป์ก็คือที่เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2โซนหลักๆนะฮะก็คือจะมีเป็น สนามหญ้าก็คือเป็นลานหญ้านั่นแหละนะครับเป็นต้นยางนามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือเป็น1ลานนะครับแต่อยู่คนละโซนกันเลยนะ เหมือนก็ต้องข้ามสะพานเชือกไปอีกทางหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ผมมาอยู่ที่มินิแคมป์ก็คือเป็นลานหิน นะฮะก็คือจะเป็น2โซนหลักๆนะฮะ ทางเข้าก็คือตัดออกมาจากถนนที่มุ่งหน้าไปชะอมนะฮะที่เราไป ลานเยอะๆนะฮะทางชะอมก็ตัดขวาเข้ามาประมาณ800เมตร900เมตรเท่านั้นเองนะครับก็จะเข้ามานะครับตามถนน วิ่งเข้ามาจะเจอลานจอดนะฮะอันนี้เป็นรีวิวคร่าวๆลานจอดก็คือจอดรถได้แบบผมว่าน่าจะแบบ10คันอะ แล้วก็ไล่ไปเลยฮะ ลานเนี่ยเขาจะเป็น step เป็นเนินขึ้นไปนะฮะ ลานแรกนะครับตรงเนี้ยตรงโซนลานมินิแคมป์เนี่ยมันจะมีทั้งหมดกางได้5จุดนะครับจุดหนึ่งเนี่ยจะสามารถจุคนได้4คน 1-4 คน นะฮะก็คือคนละ400บาทต่อคนต่อคืนนะฮะสมมุติว่าอย่างผมวันเนี้ยผมมาคนเดียว ผมก็1ลานเลยนะฮะด้านบน ก็คือผมจ่าย400บาทอยู่คนเดียว คือในกรณีที่ ผมมีเพื่อนมาด้วยอีก 2-3 คนก็คืออยู่ด้วยกันก็ได้นะฮะก็คือน่าจะพอนะฮะมาที่ลานแรกนะครับก็จะเป็นลานขนุนนี่ ก็คือจะเป็นพื้นหินกรวดทั้งหมดปรับเรียบนะครับ ลำธารจะอยู่ด้านนู้น นะครับจะอยู่ด้านขอบนะครับติด ไหล่เขานะฮะแต่วันนี้ก็คือมีน้ำไหลแบบแผ่วๆมีเสียงน้ำไหลเพราะว่าผมมาหลังฝนพอดีนะฮะก็โชคดีนะครับลานแรกนะครับ รถเข็นมีบริการ1คันนะเท่าที่ผมเห็นนะครับสมมุติว่าเราขึ้นมาตรงลานแรกเนี่ยจะมีบันไดนะครับเดินขึ้นไป ห้องน้ำนะฮะ พอมาลานที่2นะครับก็สเต็ปขึ้นมาอีกนิดนึง เป็นลานมะเดื่อ นี่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะก็ลานค่อนข้างกว้างนะอันนี้ผมโชว์เข้าไปให้ดูนิดนึง นี่ ด้านหน้าก็จะได้อีก คือถ้าผมมองนะถ้าเต็นท์เล็กๆก็แบบ 3-4 หลังสบายฮะแต่ผมดันแบบทะลึ่งไง เอาอันใหญ่มาก็เล็งเหลี่ยมอยู่นานเหมือนกัน นะฮะพอตรงงานผมก็จะมีทางเดินต่อขึ้นไปนะฮะ ตรงนี้ก็มีบันไดอีกชุดหนึ่งนะครับขึ้นไปห้องน้ำนะครับด้านบน ห้องน้ำเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็น่าจะเป็นห้องอาบน้ำกับห้อง สุขาเนี่ยรวมกันนะฮะ โฉบไปหน่อยแล้วกัน ผมก็ไม่ค่อย สันทัดก็เพิ่งเคยมา โอ้ห้องน้ำดีฮะ ด้านในเป็นอาบน้ำข้างนอกเป็น ทำธุระส่วนตัวมีห้องน้ำอุ่นนะฮะ Wi-Fi มีนะฮะ โฉบมาที่ข้างห้องน้ำก็จะเป็นอีกหนึ่งลานอีกหนึ่งล็อกนะฮะก็จะเป็น สไตล์เกาหลีหน่อยอันนี้เป็นระแนงไม้แต่มันอยู่ติดห้องน้ำเลยนะ ใครไม่ได้ติดว่าข้างห้องน้ำได้ก็ตรงนี้ก็สวยดีนะฮะจะสูงหน่อย นะฮะเดินต่อมา ขนุนมะเดื่อที่ผมอยู่พอลานที่3ฮะจะเป็นพื้นที่เดียวกันกับห้องน้ำอยู่ในระนาบเดียวกันก็คือเป็น โซนลานมะพร้าว ลานนี้ใครเต็นท์ใหญ่ๆเนี่ยอันนี้จะกว้างสุดพื้นที่จะโล่งหน่อยนะฮะ เทียบถ้าแบบโคดีแอคผมว่าเบียดเบียดกันได้แบบ10 10นี่3หลังสบาย นะฮะก็คือ 1-4 คนเหมือนกันนะครับ ทุกลานเนี่ยเขาก็จะตีว่าประมาณสัก4คนกำลังดีอันนี้จะมีต้นไม้ใหญ่ แต่ว่าตอนนี้ผมถ่ายคลิปเนี่ยประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายสอง นะฮะ แดดมันจะเหวี่ยงไปทางนู้นนิดนึงนะครับทางด้านขวามือ โซนสุดท้ายนะครับเดินขึ้นมาสูงสุดเลย ก็จะเป็นลานหินคือชื่อลานหินเลยนะ ส่วนตัวสุดนะครับด้านบน นะฮะนี่ป้ายลานหิน ชื่อลานหินเลย นะก็จะเป็นสุดลานละ อันนี้เรามองย้อนกลับไปนะฮะ ด้านนู้น ตรงโซนลานหินก็จริงๆแล้ว ถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยนะฮะก็จริงๆตรงนี้จะเป็นลำธารนะฮะ ติดขอบหน้าผา เป็นลำธารยาวไหลลงไปหาเราที่จอดรถเลยนะฮะแต่วันนี้คือน้ำมันน้อยมากนะครับ แผ่วๆพอได้ยินเสียงน้ำไหลตอนกลางคืนนะฮะ วันนี้ก็อยู่คนเดียวอีกแล้ว คือถ้าใครจะมานะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยวันธรรมดาเนี่ยผมว่าก็คนน้อยแล้วก็สามารถจะเหมาลานได้เลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดวันธรรมดาเนี่ยเหมาลานเนี่ย น่าจะ 3,000 บาทนะครับ10 คน ก็คือที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ย5ล็อกก็คือ 3,000 บาท 10 คน เกินกว่านี้ก็เฉลี่ยต่อหัวไปเท่าเดิมนะครับหัวละ400นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ ตรงแต่ผมแนะนำนะ คือถ้าใครจอดรถตรงนู้นแล้วแบบไม่อยากเดินไกลเนี่ยก็ลาน1กับลาน2เนี่ย step แรกกับ step 2เนี่ยผมว่ากำลังสวยแต่ว่าตรงผมเนี่ย ผมว่ามันล่มทั้งวันนะครับลานขนุน แนะนำเลย ไอ้ลานมะเดื่อนะโทษทีลานมะเดื่อ คือแบบล่มอ่ะเนี่ยติดกันลานมะพร้าว ข้างบนไม่ต้องสืบ เนี่ย ลาน2เนี่ยผมว่าเฟี้ยวสุดนะฮะแต่ก็ลองจัดสรรเต็นท์ดีๆนะครับถ้ามากันหลายคนนะฮะเพราะว่ามันจะค่อนข้างเล็กนิดนึงแต่ก็แบบมาแบบถ้าสายโซโล่เต็นท์เล็กๆเนี่ยผมว่าแบบดีเลยอ่ะคือแบบถ่ายรูปสวยนะครับ จุดพ่วงไฟก็มีทุกลานนะฮะ นี่คือแบบว่าถ้าสายโซโล่เนี่ยนั่งแบบ ก่อไฟอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะมีแบบ มีหินมีอะไรอยู่แล้วเนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหานะฮะ จุดล้างจานก็อยู่ข้างห้องน้ำ นะฮะตรงนี้มีน้ำยาล้างจานให้นะครับ ก็ มีน้ำเปล่ามีน้ำเปล่าให้ดื่มด้วยน้ำ RO นะมีเครื่องกรองตรงจุดนี้นะครับก็ ฟรี นะครับ ดีเลยนะฮะตรงนี้สวยเลย ใครจะมาลองดูก็ ติดต่อเข้าไปแต่ว่ารู้สึกว่าต้องจองล่วงหน้านะครับผมก็ไม่ได้ walk in นะปกติผมก็ walk in ตลอดแต่อันนี้ก็ต้องจองมานะครับ